จกเต็มเน้นงานละเอียดเด่นด้วยสีธรรมชาติ ส่งให้ลายผ้าจกไทยยวนลับแล ไม่ว่าจะเป็นลายพญานาค งูเหลือม ลายนก ลายแปดขอ ลายดอกเคี้ย ยิ่งวิจิตร และยังแปลกใหม่เมื่อมีการนำลายประกอบในตีนซิ่นมาแปลเป็นลายประธาน จกใหญ่เต็มผืนบนตัวซิ่น บางผืนเป็นงานจกสองวัฒนธรรม นำลายไทยยวนลับแลผสมผสานกับลายซิ่นน้ำปาดคนล้านช้างในอุตรดิตถ์ เป็นภารกิจงานออกแบบที่ครูโจจงจรูญมโนคำ ครูช่างศิลปหัตถกรรมริเริ่มสร้างสรรค์ให้ภูมิปัญญาผ้าโบราณ งดงามแตกต่าง หากไม่เสียขนบ ด้วยการออกคอลเลกชันใหม่ประจำปี ล้อไปกับงานใหญ่นุ่งซิ่นกินทุเรียน อวดงานผ้าเอกลักษณ์ในฤดูกาลของราชาผลไม้พันธุ์ท้องถิ่น จัดมาเป็นครั้งที่สี่ในปีนี้ ไม่เพียงได้ยนแต่คนรักผ้ายังได้โอกาสอวดความงามอย่างหญิงลับแล กนิกาแปลงดี สวมเสื้อเก๋งกับซิ่นลายดอกเคี้ยผืนโปรด หากไม่ใช่งานใหญ่งานสำคัญ ก็ยากที่จะนำซิ่นที่มีทั้งมูลค่าด้วยตัวงานและทางใจออกมาใช้ การได้สวมใส่และสะสม ชวนให้หญิงลับแลนึกย้อนความหลัง ตามประเพณีที่เด็กหญิงต้องมีซิ่นเป็นของตัวเองจนเมื่อครูโจจงจรูญริเริ่มฟื้นฟูผ้าโบราณ และก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ผ้าซิ่นตีนจกไทยยวนลับแล ให้เป็นคลังความรู้และหมุดหมายของคนรักผ้า
เอ่อผู้ใหญ่โจบอกว่าทอหกเดือนค่ะ
โอ้ค่ะค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
อ่าผืนนี้ห้าหมื่น
โอ้ค่ะใส่บ่อยไหมคะ
นานๆใส่เลยค่ะ <laughs> คือ
นานๆเก็บยังไงคะเนี่ยรักษายังไงคะ
ก็เอ่อของพี่เนี่ยมันเป็นไหมอะค่ะพี่ก็จะกลับด้านเวลาเราก็ต้องใส่ตู้ค่ะเราห้ามโดนแสงในในฐานะที่เป็นคนลับแลนะคะเอ่อกิจกรรมแบบนี้เราหายากมากจริงๆอ่ะเราอ่ะเด็กๆเราเกิดมาเราจะมีผ้าถุงประจำของลับแลเราอยู่แล้วค่ะจะเป็นซิ่นตีนจกซึ่งแบบแม่ถ้ามีลูกผู้หญิงอ่ะเขาก็จะทอไว้ให้เราหนึ่งผืนที่เอาไว้ใส่เวลาไปไปวัดหรือทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะแล้วก็แต่ว่าพอเราโตมาเนี่ยเราไม่มีโอกาสที่จะเอามาใส่เพราะว่าเนื่องจากภาระหน้าที่การทำงานของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ของพี่ซื้อผืนแรกก็คือแต่งงานค่ะเราก็เห็นว่ามันเป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตเราอะค่ะเราก็อยากได้ผืนที่ทรงคุณค่าที่สุดแล้วสวยที่สุดแล้วก็เป็นผืนที่ลายอนุรักษ์อนุรักษ์แบบวัฒนธรรมลับแลจริงๆผ้าไทยต้องขอบคุณครูโจด้วยค่ะที่เขาเอากลับมาสร้างพิพิธภัณฑ์ค่ะทำให้เรากลับมาระลึกว่านี่ไงผ้าถุงที่เราเห็นตั้งแต่เด็กอะค่ะเราลืมมันไปอยู่ช่วงหนึ่ง
ใช่
ปีนี้ในปีปัจจุบันเนี่ยครับก็จะมีหน่วยงานเข้ามาร่วม support เยอะมากนะครับเพื่อเป็นการโปรโมท ผมก็มีความคิดว่าที่นี่จะต้องเป็น landmark หรืองานประจำปีของจังหวัด ก็เลยต้องมีภาคีมามีความส่วนร่วม มีทั้งทททท่องเที่ยวและกีฬา กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงมหาดไทย ก็จะได้มีส่วนร่วมในการจัดงานนุ่งซิ่นกินทุเรียนของเราเพื่อจะได้เผยแพร่ ว่าเมืองลับแลเนี่ยก็จะมีผ้าซิ่นตีนจกที่มีให้ชมตลอดปี ประจวบกับเทศกาลทุเรียนก็ลูกค้าก็จะได้งานมาเที่ยวได้สองต่อ
พื้นที่ชั้นหนึ่งจัดแสดงผ้าไว้ให้จับจอง อวดของดีว่าฝีมือช่างลับแลไม่เป็นรองใคร ทั้งแบบเล่นใหญ่ใส่ทองคำและเงิน นำไปรีดเป็นเส้นทอให้เห็นเป็นลายจก มูลค่าหลักแสน และที่ประเมินค่าไม่ได้คือส่วนจัดแสดงชั้นสอง ล้วนเป็นผ้าเก่าเล่าภูมิปัญญา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของงานอนุรักษ์และเผยแพร่ เปิดประตูผ้าทอลับแลไปสู่วงกว้าง
คุณผู้ชมคะที่นี่ถือว่าเป็นสวรรค์ของคนรักผ้าก็ว่าได้นะคะดูเพลินมากจริงๆเป็นผ้าเก่าทั้งนั้นแล้วก็ลวดลายวิจิตรสวยงามอย่างมากค่ะส่วนจัดแสดงก็น่าสนใจนะคะเขาจะมีป้ายบอกหมดเลยว่าซิ่นเรียกว่าอะไรลวดลายอลังการที่เราเห็นอยู่นี้เรียกว่าอะไรบ้างนะคะที่นี่ก่อตั้งมาสิบกว่าปีแล้วนะคะถือว่าเป็นโจทย์ท้าทายไม่น้อยสำหรับผู้ที่ทำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นทำยังไงจะให้ยังคงเป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวนะคะการจัดกิจกรรมประจำปีจึงถือว่าเป็นอีกแนวทางสำคัญค่ะ
ถ้าคุยในงานการตลาดเนี่ยผมถือว่ามันการอิ่มตัว แต่การอิ่มตัวของเราสามารถที่จะ ให้มีความต้องการขึ้นมาอีกได้ในความคิดของผมที่ทำงานโอท็อปมา ยี่สิบ ปีนะครับ ฉะนั้น ลูกค้าที่จะมาบริโภคผ้าโบราณหรือผ้าซิ่นพวกนี้ ก็ต้องมีแรงกระตุ้นจาก งานต่างๆที่เขาจะเอาไปนุ่ง ผ้าพวกนี้เป็นผ้าที่สิ้นเปลือง ซื้อได้เฉพาะเอาไปใส่ในงานใหญ่ๆเท่านั้น ฉะนั้นอยากให้ทางฝ่ายเบื้องบนอ่ะต้องจัดอีเวนต์บ่อยๆ ทำมาหามาอยู่ได้ไหม มันก็เป็นบ้านของเรา มันต้องอยู่ให้ได้นะครับ แต่เรามีธุรกิจขายผ้า ก็ต้องมา มาเอาเงินหรือว่าจากการขายเนี่ย ต้องเข้าชุมชน เพราะเราต้องจ้าง ชาวบ้านทอ การทำพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านน่ะต้องอาศัยทุนทรัพย์ตัวเองทั้งหมด ไม่มีใครมา support เพราะว่าอันดับหนึ่งคือมันเป็นของเอกชน นะครับ ฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับ บางทีมันไม่มีสมาคมพิพิธภัณฑ์ที่มาดูแล support พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่เขาทุ่มเท ทุ่มเททั้งแรงกายแรงทรัพย์ เพื่อจะมาทำพิพิธภัณฑ์
นับจากปีแรกที่ครูช่างศิลปหัตถกรรมเมืองลับแล หวังจัดเพียงงานเล็กๆสำหรับพบปะคนรักซิ่น หากก็เต็มอิ่มไปด้วยไอเดียสร้างสรรค์ ทั้งการเปลี่ยน mood and tone ผ้าจากสีสดเป็นแนว earth tone ต่อมาเล่นกับความอลังการคืองานธีม Silver and Gold เป็นงานไหมเงินไหมทอง ก่อนคิดผสมซิ่นสองวัฒนธรรมไทยยวนล้านช้าง สู่ปีนี้ที่เน้นอวดวิชาช่างด้วยงานจกเต็มผืน ต่อลมหายใจของซิ่นลับแล ที่มีเอกลักษณ์ทั้งรูปแบบซิ่นไกซิ่นมุก และงานจกที่ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติและวิถีชีวิต บางลวดลายยังสื่อความเชื่อเรื่องความเป็นมงคลปกป้องคุ้มภัย เป็นภูมิปัญญาผืนผ้าที่ครูโจจงจรูญรักษาไว้ นับตั้งแต่ก่อตั้งกลุ่มผ้าทอบ้านคุ้มบ้านนาทะเลในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า บอกเล่าประวัติศาสตร์การยกย้ายของผู้คนในล้านนา เล่าผ่านผืนผ้าที่ยังมีลมหายใจ อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน
ทางเหนือก็ต้องประมาณ